น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งในค่ะวันนี้ได้อะไรคะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แม่น้องวุ้นได้แกงเขียวหวานกับขนมจีนค่ะพี่น้องจ๋าแกงเขียวหวานขนมจีนพี่น้องตะแซ่บตะแซ่บเนาะค่ะเนาะข้นมากหอมกะทิมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าแกงเขียวหวานไก่ค่ะเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินนำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าเมนูสิหวดเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับแกงเขียวหวานขนมจีนจ้าพี่น้องจ๋ามาค่ะมากินนำกันเลยจ้าเมื่อนี้กินผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอยู่คนเดียวเพราะว่าน้องปอไปเบิ่งงานน้ำใหม่พอน้องวุ้นเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งงานอยู่ที่ชลบุรีพุ่นละค่ะเกือบสิฮอดระยองพุ่นละค่ะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งงานโรงงานเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าสิติดรางน้ำก็เลยใช้เดียวเลยค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยเอากินขนมจีนน้ำยานี่ล่ะผักของแม่น้องวุ้นก็มีสลัดคอดมาเป็นสวนเลยค่ะงามงามใบงามๆเลยค่ะสลัดคอดแล้วก็บักแตงค่ะพี่น้องจ๋าสิย้ายมาไว้จังสี่เนาะเพราะว่าทางนี้สิเทน้ำขนมจีนหวดแล้วก็กินกันเลยเลยค่ะพี่น้องจ๋ามาค่ะ โอ้ยหอมมากเลยค่ะ ขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเทเลยนะคะพี่น้องจ๋าขนมจีนนะคะขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานนะคะหวดเลยค่ะพี่น้องจวก อู้ตีนไก่เนื้อไก่เน้นๆค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ นี่ มาเห็นผดไว้ทางนี้ค่ะ มาค่ะลงมือกินกันเลยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแกงไอเขียวหวานขนมจีนเนาะค่ะเนาะน้ำยาแกงเขียวหวานพี่น้องจ๋าอุ้ยขออนุญาตค้นกันพี่น้อง ตีนไก่เลือดไก่เนาะค่ะเนาะแกงเขียวหวานไก่ขนมจีนเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สดโกโก้น้ำกันพี่น้องฉายเดียวฉายเดียว ผักของแม่นูนก็มีบักแตงเด้อค่ะเป็นบักแตงง่ายบักแตงสร้างเนาะค่ะเนาะแม่นูนกับฟานพา ซีมกันเลยค่ะสดน้ำก่อนพี่น้อง อุ้ยตีนไก่ก็มีนะคะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้องจ๋าหอมกะทิมากเลยขอซีมน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้มข้นมากเลยพี่น้อง อีกคำกันนะ แซ่บยาวกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าบ่ต้องรอรี่ผู้เดียวแขนๆจุบๆเลย ผักม่วนเข้าไปพี่น้อง สลัดคอสกรอบๆหวานๆ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวค่ะมื้อนี้ หมกแตงพี่น้อง นั่งเต็มจอผู้เดียวเลยพี่น้องมือ น้ำยาแกงเขียวหวานหอมหอมกะทิพี่น้องจ้ะ สดน้ำ อร่อยมาก มาเด้อค่ะ ขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานพี่น้อง เหี่ยปากเหี่ยข้างพี่น้อง แซ่บพี่น้องจ้า พอดีมีสายเข้าก็เลยกดไว้บ้างหัน สดน้ำพี่น้อง ตอนตีนไก่ แต่สร้างมาพี่น้อง <laughs> เสียงรถมาใส่ สาน้ำ แซ่บแห้ง สดเลยพี่น้อง ไก่ก็ได้หลาย สายเดียวมือสายเดียว รถเสียงรถหลายในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ เพราะว่า อยู่ข้างบ้านแม่น้องวุ้นเขาเจ้าเฮ็ดโรงทานแจกของวันที่13 ตุลา รถมันเลยติด แซ่บจนเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย หอมกะทิ สีสันในกล่อง อาจสิบ่เป็นสีสันแบบเป็นตาแซ่บแต่ว่าแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋า สดน้ำ ขนมจีน แกงเขียวหวาน เสียงน้องมีตังความ ถ้วยอาหารอีกแล้ว แหนตีนกันพี่น้อง แหนตีนไก่ เสียงรถขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ขออนุญาตแหนตีนไก่เด้อค่ะ <laughs> ตีนไก่เปื่อยๆ กะสิห้อมแล้วค่ะพี่น้องจ๋าห้อมแล้วล่ะท้องก็เริ่มแน่นแล้ว เริ่มไปต่อบ่ได้แล้ว กะสิพอแล้วล่ะค่ะพี่น้องจ๋า พอแล้วพี่น้อง เหลือนิดหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า แน่นท้องเนาะกินไปกินมาก็อิ่มทั้งผู้เดียวพร้อมแล้วจ้า เสียงรถ จ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องจ้าได้ขนมจีน น้ำยาแกงเขียวหวานมาสุพีสุน้องกินเนาะค่ะเนาะแกงเขียวหวานไก่ค่ะพี่น้องจ้าแซ่บๆหอมๆกะทิมาสุพีสุน้องกินคือเก่าละค่ะพี่น้องจ้าจังใดก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อค่ะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้จ้าแนะนำเมนูได้นะคะสำหรับไอ้ผู้ใดอยากแนะนำบ้านเพื่อนบ้านหลังใดอยากแนะนำเมนูเข้ามาให้แม่น้องวุ้นเฮ็ดให้เบิ่งกะแนะนำกันเข้ามาใต้คลิปได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย